สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะมาเจอเหล่าซือก็ต้องมาเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือนะคะ วันนี้ค่ะตามเดิมเลยนะคะ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าอะไรคะนักเรียน นักเรียนน่าจะจำประโยคนี้ได้แล้วนะคะ快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะคำว่า学学แปลว่าเรียนนะคะ学แปลว่าเรียนส่วนคำว่า汉语汉语แปลว่าภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในบทที่2นะคะแล้วก็จะมารู้ประโยคด้วยนะคะ第二课นะคะ第二课คือบทที่2นะคะบทที่2ของเราก็จะเป็น你们会不会打羽毛球你们会不会打羽毛球แปลว่าพวกเธอเล่นแบดมินตันเป็นไหมนะคะ มาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะทบทวนก่อนนะคะเพราะว่าคำศัพท์ตรงนี้จะสำคัญมากเลยนะคะอาจจะเป็นชนิดของกีฬานะคะต่างๆอาเชิงชื่อแปลว่าคำศัพท์นะคะคำศัพท์คำแรกนะคะตาหลานฉิวตาหลานฉิวแปลว่าบาสเกตบอลนะคะคำที่สองค่ะทีถึงฉิวทีถึงฉิวแปลว่าเตะตะกร้อนะคะคำที่สามค่ะตาพิงพางฉิวตาพิงพางฉิวแปลว่าตีปิงปองนะคะคำที่สี่ค่ะตาหยูเหมาฉิวตาหยูเหมาฉิวแปลว่าตีแบดมินตันนะคะคำที่ห้านะคะ ทีจูฉิวทีจูฉิวเตะฟุตบอลนะคะในที่นี้มีนักเรียนคนไหนที่ชอบกีฬาที่เราซื้อพุ่งพูดไปบ้างไหมคะ นักเรียนเล่นกีฬาชนิดไหนเป็นบ้างคะ มีเยอะเลยนะคะมีส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายก็จะเป็นทีจูฉิวใช่ไหมคะทีจูฉิวแปลว่าอะไรคะ เตะฟุตบอลนะคะผู้หญิงล่ะคะผู้หญิง ตีแบดมินตันก็ได้นะคะตาหยูเหมาฉิวหรือว่าเล่นปิงปองก็ได้นะคะตีปิงปองตาพิงพางฉิว โอเคค่ะทีนี้นะคะเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าค่ะจะเป็นประโยคนะคะให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันนะคะอันนี้นะคะตูอีตูค่ะตูอีตูแปลว่าฝึกอ่านนะคะฝึกอ่าน ประโยคนี้นะคะเราจะอ่านว่า你会不会打羽毛球你会不会打羽毛球แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณตีแบดมินตันเป็นไหมนะคะ会不会แปลว่าเป็นหรือว่าไม่เป็นนะคะ打羽毛球ก็จะแปลว่า ตีแบดมินตันนะคะ羽毛球แปลว่าแบดมินตันนะ你แปลว่าคุณหรือว่าเธอก็ได้นะคะแต่ในที่นี้เราซื้อเอาคำว่าคุณมานะคะนักเรียนจะใช้คำว่าคุณหรือคำว่าเธอก็ไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็จะอ่านว่า你会不会打羽毛球你会不会打羽毛球แปลว่าคุณตีแบดมินตันเป็นไหมนะคะประโยคที่สองนะคะประโยคนี้เลย我会打羽毛球羽毛球แปลว่าอะไรคะเมื่อกี้เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เลย ตีแบดมินตันใช่ไหมคะ打羽毛球แปลว่าตีแบดมินตันนั่นเอง会แปลว่าอะไรคะ会แปลว่าเป็นหรือว่าสามารถใช่ไหมคะประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันตีแบดมินตันเป็นนั่นเองค่ะนักเรียนตีเป็นไหมคะ ฉันตีแบดมินตันเป็นนะคะก็จะพูดว่า我会打羽毛球我会打羽毛球นะคะต่อไปนะคะ ประโยคต่อไปก็จะเป็น我会打乒乓球我会打乒乓球打乒乓球แปลว่าอะไรคะ แปลว่าตีปิงปองนั่นเองค่ะตีปิงปองนะคะ打乒乓球我แปลว่าฉันใช่ไหมคะ会แปลว่าเป็นหรือว่าสามารถประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันตีปิงปองเป็นนั่นเองค่ะต่อไปนะคะ我不会打拳击我不会打拳击ประโยคนี้ มีคำว่าอะไรคะ打拳击打拳击แปลว่าอะไรคะ ชกมวยนะคะในที่นี้มีใครชกมวยเป็นบ้างคะ เราซื้อทำเราซื้อชกมวยไม่เป็นนะคะ我不会打拳击不会มีคำว่าปู้เข้ามานะคะปู้แปลว่าไม่ใช่ไหมคะแต่มาอยู่รวมกันปู้กับหุยเสียงชนกันนะคะเสียง ที่เสียงตัวแรกก็จะลดลงมาหนึ่งเสียงนะคะจากปู้ก็เป็นปู่นะคะจะเป็น我不会打拳击我不会打拳击แปลว่า ฉันชกมวยไม่เป็นนะคะถ้าใครชกมวยไม่เป็นก็สามารถพูดประโยคนี้ได้นะคะ我不会打拳击ทีนี้นะคะเมื่อกี้ได้รู้คำศัพท์กันไปแล้วรู้คำศัพท์แล้วก็รู้ประโยคกันไปแล้วนะคะให้นักเรียนได้ลองฝึกพูดกันนะคะทีนี้นะคะเราซื้อมีการบ้านนะคะก็คือให้นักเรียนได้จดประโยคที่เราซื้อให้นะคะกำหนดมาให้2ข้อนะคะตามนี้เลยทั้งตัวจีนพินอินคำแปลนะคะเขียนลงในสมุดนะคะทั้ง2ข้อเลยมีทั้งตัวจีนพินอินคำแปลนะคะ เวลาเขียนตัวจีนนะคะเน้นย้ำอีกรอบนึงนะคะว่าอย่าเลยบรรทัดนะคะอย่าเลยบรรทัดออกมานะแล้วก็ เวลาเขียนสามารถเขียนกับดินสอได้นะคะ ถ้าเขียนกับดินสอก็เรา ดินสอให้แหลมๆนะคะ เวลาเขียนจะได้สวยขึ้นนะคะ จะได้ เขียนได้ครบทุกเส้นนะคะ จะมีเส้นเล็กๆก็นักเรียนก็สามารถเขียนได้นะคะ ส่วนคนที่เขียนกับปากกาก็อย่าลืมตวัดเส้นด้วยนะคะ ตัวอักษรจะได้ไม่แข็งทื่อนะคะ มีการตวัดเส้นแต่ตวัดเส้นยังไงตวัดเส้นตรงที่ ถ้า นักเรียนเห็นเมาส์เราซื้อไหมคะ ถ้าอย่างเช่นตรงนี้ค่ะ ตรงพิงพางฉิว ตรงพิงพาง ตรงนี้นักเรียนเห็นเส้นตรงนี้ไหม ด้านล่างนะคะ นักเรียนก็สามารถตวัดอย่างนี้ลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเส้นบางก็จะเราจะต้องตวัดตรงนั้นนะคะ ตวัดเส้นนิดนึงนะคะ จะได้ ตัวอักษรจะได้ไม่แข็งทื่อนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ การสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ จดทั้ง2ข้อลงในสมุดนะคะ ทั้งหมดเลยนะ สำหรับวันนี้เราซื้อก็มีการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกับเราซื้อใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้再见ค่ะ